นัดบอกเหนื่อย ต้องทำหน้าตกใจมากๆ ปล่อยผมน้ำมืดมือก็ได้
นะ ชนก่อนที่รัก
ว่าเข้าปาก เสร็จ เอาต้องเอาไปสี่ใบ
ไปเต้นก่อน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 มา
แล้วก็เดี๋ยววางก้อนอะไรไว้ตรงนี้ก็ได้2 อัน ต้องใช้ทั้งหมด8 ก้อนอ่ะ
ฮะ
แล้วก็มาวางอะไรก็ได้ไว้ตรงนี้สัก2อันแล้วก็หยิบขึ้นมานึกออกปะ
แล้วก็วิ่งถือ
เดินไปเดินไป
เนี่ยแล้วก็เนี่ย
ปล่อย
ไปได้ไงแล้วก็ปล่อยปุ๊ แล้วก็เดินเดินถือ wing bag ไป
นี่เกือบจะเต้นแล้ว
ความจริงเราจะเอา wing bag นี่มานะเธอกองกับพื้นไปเลยแล้วเดี๋ยวมันจะหยิบเดี๋ยวจะหยิบ
เอาให้มือนี่น้องง
รู้สึกที่อยู่ข้างในแต่ตอนนี้พูดไปเธอคงไม่เข้าใจ
แล้วก็กัน
จับนี้ก็ได้จับเนี่ยพอตอนเขาเหวี่ยง แล้วก็พลิกกลับมา แล้วก็พลิกกลับมา
อะไรยัง
ก็ไม่มองแล้วแต่มองรักเธอไงก็สักพักหนึ่งก็แบบเนี่ย
โค้งโค้งนี่
มองมาด้วยดิ
อันนี้เราไง
แล้วก็
รู้แล้ว
แล้วก็พยุง
เซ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 
ไปไหนก่อนนะไปซ้ายก่อนใช่ไหม
ซ้ายก่อน
ไม่อะไรเหยียบมาเลย
เริ่มเมาจริง
ก็มึนหัว
สะบัดมา
โอ๊ย ไม่ต้องช่วย เกิมเกิมเลยทำเกิมเกิมอ่ะ
หมุนลงล่างเหรอ หมุนค่อยๆหมุนเดียว
จะอ้วก ไป
วางเธอวางเธอ เดี๋ยวต้องอยู่นี้เดี๋ยวผู้หญิงจะอ้วกใส่หน้าเราเลย นี่เลย อ้วกใส่ใช่ป่ะก็ได้คำนี้พี่ก็อ้วกใส่หลอด
เดี๋ยวจะหลบทันไหม
แล้วก็แบบ